Classic All Series Future นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณฮั่นค่ะ คุณฮั่นเปิดเสียงด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ
โอเค สวัสดีครับพี่ม่อน
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สบายดีนะ
สบายดีครับ
ฝนตกรถติดนะ
อืม แน่นอนครับช่วงนี้พายุเข้าค
<laughs>
รับผม
โอ้ค่ะ เมื่อสักครู่พี่คุย Elliott Wave กับครูไก่เนาะเขาบอกว่าในส่วนของ S50 Series U นะคะก็อยู่ยึกยึกทำ B ลง C คุณฮั่นจังหวะนี้คุณฮั่นเทรดหน้าไหนฝั่ง long หรือ short คะ
อืม เป็นฝั่ง short ครับ นะครับ
โอ้ ตรงกัน
คือในมุมของผมที่ผมเห็นนะครับอย่างแรกเลยคือเราจะมีปัจจัยถ้าสรุปเป็นข้อๆคือว่า1คือปัจจัยใหญ่ที่เราจะเข้ามานะครับในวันที่29เนี่ยเป็นปัจจัยทางการเมืองที่เข้ามากระทบสำคัญครับ ก็เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าแนวโน้มของวัน29เนี่ยถ้าเราเห็นแนวโน้มที่ ท่านเก่าสามารถที่จะอยู่ได้นะครับหมายความว่าเศรษฐกิจหรือแผนของทางการเมืองเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนหรือถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วยังใช้บุคลากรใกล้ๆเดิมไม่ได้ต่างจากเดิมมากเราก็น่าจะเห็นทิศทางที่ปรับลงอยู่ดีครับ ถ้าจะขึ้นได้มีอย่างเดียวคือพอมีการปรับเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย แล้วตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีคนที่เหมาะสมนะครับในการมีความรู้ความสามารถที่พอสมควรเนี่ยเข้ามาก็จะทำให้ตลาดสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ครับแต่เบื้องต้นเนี่ยตีว่า ผ่านหรือไม่ผ่าน ดูศักยภาพปัจจุบันอาจจะไม่ได้ดีมากครับพี่ม่อนครับก็หมายความว่าลงอย่างเดียวครับพี่ม่อนแต่ผมพูดเรื่องนี้ผมอาจจะ พูดไม่ค่อยได้ชัดเจนเท่าไหร่ครับ โอเคเพราะกลัวทัวร์ลง <chuckles> ครับผม
พี่กำลังตีความกับคุณฮั่นว่าไม่ว่าจะอยู่ต่อหรือว่า ไม่อยู่ต่อตลาดหุ้นไทยก็ลงหรือเปล่า
มีความหมายแบบนั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไม่อยู่ต่อและมีคนใหม่เข้ามาที่เก่งๆเข้ามาครับผมเชื่อว่า
อุ้ย
ตลาดจะปรับบวกได้เยอะครับพี่ม่อนอืม
โอเคค่ะ
ครับ อืม
เลือกนักมักได้แร่จะหาคนเก่งในประเทศไทยได้อีกหรือเปล่านะ
ครับ
ต่อไป คุณท่าน มีลักษณะเป็น short แบบไหน long แบบไหนคะในส่วนของ S50 Series U
คือ ครับถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยเราจะพบว่า High ของใน
คุณท่านแชร์หน่อยนะ
ครับ อ๋อโอเคครับ ขอโทษทีครับอ่ะผมแชร์แล้วครับเรียบร้อย อืม ขึ้นไหมครับ โอเค พอเราเห็นภาพนี้ครับที่เราคุยกันเราจะเห็นว่าอ่ะมันขึ้นมาทำ high นะแต่ว่าในฝั่งของ high เองเนี่ยของตัวของทองคำเอ้ยของดอลลาร์ขออภัยเดี๋ยวขอเปิดในฝั่งของเซ็ต50นะครับในที่อยู่ก่อนเราจะพบว่าขึ้นมาจริงนะครับแต่ว่ายังติดแถว high เดิมนะครับที่บริเวณแถวประมาณสัก825นะครับก็ยังไม่สามารถผ่านได้แล้วก็มีการปรับตัวลงไปซึ่ง
อืม
ประมาณ2วันก่อนผมก็แนะนำ short ตั้งแต่ประมาณ824แล้วครับแล้วก็รอทำกำไรแถว810ถ้าถามว่ารอบนี้
อืมอืม อืม
เราคง rebound short ไม่ได้แล้วล่ะเราต้องรอการหลุดนะครับถ้ารอบนี้หลุดเพิ่มแถว806ครับพี่ม่อนเราก็ลุ้นทำกำไรแถวโซนของ8 900 790ครับ stop เนี่ยยังให้แถวเดิมๆนะครับก็จะอยู่แบบ
อืม
high เดิมอยู่ที่824ครับพี่ม่อน
ค่ะอืมอืมอ่ะ ก็อันนี้มันก็จะหลุด810แล้วอะ short ไม่ได้หรอก
คือถ้า short ก็ได้ครับ short ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบจะลงแรงๆเลยขออีกนิดนึงถ้าหลุดแล้วน่าจะดีกว่านี้ครับ
อืมอืม อืมอืม <laughs>
ครับผม
ค่ะค่ะ ลุ้นฟังหลุดจากตลาดก็เด้งๆไปนะฮะ
ครับ
นักทุนตอนนี้ก็ตลาดหุ้นไทยก็ขึ้นมาที่ 1,257 เมื่อเช้าก็แตะ58นั่นเองนะฮะเป็นการเด้งๆมันเด้งทำไมเด้งจากตัวไหนเนี่ย KTB Delta KBank SCB กลุ่มแบงก์หมดเลย
คือ <chuckles> ใช่ครับ นะครับที่เด้งอย่างที่เราเห็นภาพกัน ก็จากกลุ่มพวก แบงก์ส่วนใหญ่นะครับผมแต่ ผมยังมีความกังวลในเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่นะครับ
อ่ะ
เพราะว่าณตอนนี้การท่องเที่ยวบ้านเราอ่ะค่อนข้างที่จะน่ากังวลมากๆคือเราได้มาตรการในตัวการช่วยการท่องเที่ยวนะครับแต่เราจะไม่ค่อยได้เห็นแบบการใช้งานสักเท่าไหร่ครับก็เลยกังวลว่า
อืม อ่ะ
กลุ่มท่องเที่ยวเองอาจจะไปได้ยากหน่อยนะครับผมว่ากลุ่มท่องเที่ยวน่าจะเป็นกลุ่มกดหลักๆแล้วก็
อืม
ผมได้เห็นทางถ้าเป็นเศรษฐกิจไทยนะครับทางสภาพัฒน์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าเป็นห่วงเศรษฐกิจบ้านเรามากๆนะครับเนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ย
อืม
1คือหนี้ค่อนข้างสูง2คือ การเปลี่ยนแปลงของภาคแรงงานครับณปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนบ้านเราจะเป็นแรงงานที่ประจำนะครับเดี๋ยวนี้เขาเป็นเรื่องเป็นอัตราจ้างครับกับพาร์ทไทม์แล้ว ทำให้ความมั่นคงของคนในประเทศเนี่ยมันลดลงในการได้เงินเข้ามา นั่นมีความเสี่ยงมากๆครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นภาพสำคัญเลยแต่ถามว่า
อืม
ภาพสำคัญแบบนี้มันดีต่อหุ้นบางตัวไหมมันดีต่อหุ้นบางตัวครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจที่
แบงก์
สามารถทำต้นทุนได้ถูกลงครับอย่างเช่นแบงก์อย่างที่พี่ม่อนบอกเลยครับก็น่าสนใจครับผม
อืมอืม อืม อืมเอาคนออก อ่ะ
ใช่ครับ
ก็เป็นการบริหารจัดการทุนในเรื่องราวขององค์กรธุรกิจนั่นเองนะคะนักลงทุนอ่ะ
อืม
เมื่อมีใครทำ fixed cost ให้ลดลงได้ดีก็จะทำให้รายได้กำไรยังดีอยู่อ่ะทีนี้ทองคำนะคะคุณฮั่น
อืม ครับผมทองคำเนี่ยน่าสนใจมากๆครับเพราะว่าการเข้ามาของคุณทรัมป์รอบเนี้ยมันมี Impact มากๆครับหนึ่งถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าทรัมป์ที่เข้ามาล้วงลูกในฝั่งของเฟดเนี่ยเพราะปกติเนี่ยเขาต้องจัดการในฝั่งของการเงินกันเองก่อน แต่รอบนี้ไม่ได้ทรัมป์เป็นคนเข้ามายื่นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมีผลทันทีนะคุณลิซ่าคุกนะครับที่
อืม
ต้องออกจากการเป็นตัวของประธานเฟดนะครับผมก็เป็นการแทรกแซงทางการเมืองที่เข้าไปสู่ในฝั่งของทางการเงินอย่างชัดเจนความกังวลต่อไปก็คือว่ากังวลว่าทรัมป์จะเอาใครเข้ามาที่มีส่วนได้เสียหรือ เขาสามารถบังคับอะไรบางอย่างได้หรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นที่น่าสนใจถ้าแบบนี้มันคือการแทรกแซงอย่างชัดเจนและสัญญาณของการที่จะส่งในการลดดอกเบี้ยอาจจะชัดเจนมากขึ้นครับพี่ม่อนถ้าชัดเจนแบบนี้ราคาทองพี่ม่อนจะเห็นว่าตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่ประกาศตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณตี
ค่ะ
5ถึง6โมงเนี่ยราคาทองจากแถว 3,350 เนี่ยชูดขึ้นมาแถวโซนของ 3,380 ได้เลยแล้วก็เมื่อวานเนี่ยขึ้นมาต่ออีกหน่อย ประเด็นที่บวกต่อกับทองอีกหน่อยของเมื่อคืนเนี่ยนะครับก็คือว่าตัวเลขเศรษฐกิจครับไม่ว่าจะเป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับหดตัวต่อเป็นเดือนที่2ติดต่อกันก็ถือว่าการผลิตไม่ค่อยดีนะครับอย่างที่2เนี่ยก็คือว่า ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับหดตัวเป็นเดือนที่6ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจไม่ดีสอดคล้องกับการที่คุณ เจอโรมพาเวลคุยที่แจ็คสันโฮว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอาจจะต้องเปลี่ยนในการลดดอกเบี้ยมันจึงเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับพี่ม่อน แต่ถามว่ารอบนี้การจะสูงขึ้นได้อีกเนี่ยมันต้องอาศัยตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ต้องจับตาเป็นพิเศษครับเช่นตัวเลขในสัปดาห์หน้าก็คือวันที่5ของกันยาครับเป็นตัวเลขของการจ้างงานพี่ม่อนตัวนั้นน่ะมันจะบอกว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีจริงๆครับที่ชัดเจนที่สุดเพราะว่าการจ้างงานอัตราการว่างงานเนี่ยมันเป็นตัวที่ชี้ได้ชัดว่าเงินเฟ้อจะขึ้นหรือเปล่าหรือเงินในมือของคนลดลงหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเล่นในเบื้องต้นแบบนี้ครับถ้าเล่นน่ะพื้นฐานเนี่ยมันยังบอกว่าบวกต่อนะแต่ในภาพของระยะราย 30นาทีอ่ะผมอ่ะกังวลหน่อยๆครับหนึ่งคือ
เทคนิค ค่ะ
มันหลุดตั้งแต่โซน 3,390 คือพอมันหลุดโซนนี้ลงมาเนี่ยมันดูแบบว่าอ้าวเริ่มมีแรงแบบ ไม่เยอะแล้วฉะนั้นแสดงว่าระยะสั้นเนี่ยมันยังไม่น่าที่จะอยู่ในฝั่งขาลองเท่าไหร่ ส่วนระยะแบบราย4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงยังดูดีพี่ม่อนเพราะว่า4 ชั่วโมงเนี่ยเรายังเห็นภาพว่าโลเนี่ยยังเห็นแถว
อืม
3,372 อย่างเงี้ยแสดงว่าเฮ้ยราย4ชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดอยากจะลงทุนย่อแบบ7775ยังเก็บได้นะครับ stop ก็ไม่หลุดโลก็ยังโอเคส่วนรายวันที่เราเห็นภาพกันเมื่อกี้นะครับผมก็คือว่ารายวันยกโลครับแต่
อืม
stop เหมือนกันเลยก็คือว่าอยู่แถวโซน 3,365 ครับถ้ายังไม่หลุดโซนนี้ก็ยังดูดีมันหมายความว่าภาพในกราฟวันนะครับกับร้านราย4ชั่วโมงเนี่ยยังมองว่าขึ้นได้พี่ม่อนแต่ภาพระยะสั้นเนี่ย
อืม
ราคาเนี้ยไม่น่าเข้าครับผม
อืมแล้วไอ้ concept ฮั่น25เหรียญหรือ21เหรียญไอ้ concept นั้นยังมีอยู่ไหมฮะ
อ๋อยังมีอยู่ครับถ้าเกิดว่าจะไปอยู่ในฝั่งของ ตัว ลงทุนนะครับ ตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก 18 ครับ ส่วนต่างระหว่างตัวของ Gold Online Future กับ Gold Spot ห่างประมาณ 18 เหรียญครับพี่ม่อน
อืม อ่ะก็สำคัญเนาะสำหรับคนเทรดทางด้าน Gold ออนไลน์
ครับ
แล้วก็ Gold Spot รอบที่แล้วพี่จำได้20กว่าเหรียญเนาะนี่เหลือ 18เหรียญอ่ะแคบลงมา
ใช่ครับ คือเหตุผลที่มันใกล้ลงอะครับ การคำนวณของ future เนี่ย มันคำนวณด้วยราคาของตัว spot แล้วก็ค่าคงที่ที่เป็น E แล้วก็มีตัวแปรสำคัญสุดๆเนี่ยก็คือเรื่องของเวลาครับ พอเวลามันลดลงอะ ตัวมูลค่ามันอะมันจะเข้าใกล้กันเรื่อยๆครับ มันก็เลยมีค่าที่ลดลงครับพี่ม่อน
ค่ะ ได้เลย นี่ก็คือเรื่องราวของทองคำนะได้ความรู้จากคุณท่านอีกช็อตหนึ่ง แล้วก็ มีหุ้นฝั่ง short หรือ long ตัวไหนไหมฮะ
อ๋อ ถ้าหุ้นเนี่ยผมมีวันนี้มี2ตัวนะครับที่น่าสนใจ คือ ตอนแรกอะผมก็เชียร์ Plan B นะครับคือความน่าสนใจของ Plan B อะ มีอยู่2เรื่องนะครับผมก็คือว่าตัวของ Plan B อะครับเขาจะมีโปรเจกต์ในการทำเพิ่มด้วยนะครับอย่างแรกเนี่ยคือ Plan B เนี่ยเขามีการจับมือกับตัวของทาง แจ๊สนะครับที่มีการได้ลิขสิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกมานะครับผมก็มีประเด็นบวกที่เข้ามาอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะมีได้ค่า fee จากการร่วมกันทำนี่แหละครับนะครับเป็น management fee นะครับในการบริหารนะครับตัวของสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่ได้เข้ามามันหมายความว่าการรับรู้รายได้ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยบวกที่1แหละส่วนปัจจัยบวกที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนที่ว่าตัวของ Plan B อะครับในเดือนของกันยาก็คือในประมาณอีกประมาณ 3-4 วันนะครับเขาจะมีโปรแกรมแพ็กเกจโฆษณาใหม่นะครับที่นำสื่อนอกบ้านเนี่ยของ Plan B เนี่ยไปผูกกับสื่อต่างๆข้างนอกที่เป็น VGI บ้างอะไรบ้างมันเป็นเป็นแคมเปญเนี่ยก็คือ Street to Sky Trend นะครับก็คือลูกค้าที่อยู่ในตั้งแต่รถเมล์ยันถึงรถไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นโฆษณาเยอะขึ้นครับ ทางการทำแบบนี้รายได้ของ Plan B จะได้ยังไงได้บ้าง1คือค่าโฆษณาครับพอคนเห็นเยอะขึ้นเนี่ยค่าโฆษณาของในทาง Plan B เนี่ยก็สามารถที่จะจัดเก็บได้เยอะขึ้น แล้วจริงๆมองเป็นประเด็นบวกนะแต่ตรงนี้มันอาจจะแอบลบเล็กๆก็คือว่าตอนแรกเราก็หวังกันว่า วันที่1ตุลาคมคงได้ใช้ รถไฟฟ้า20 บาทนะครับแต่หลังๆมาเนี่ยแม่ คือ เนื่องด้วยที่ว่า เสียงในสภาก็ปริ่มน้ำนะครับแล้วก็สภาล่มบ่อยการจะผ่านร่างกฎหมาย3อันเนี่ยภายใน ก่อนตุลาเนี่ยมันอาจจะยากหรือในปีนี้อาจจะยาก ก็เลยตอนแรกมองเป็นปัจจัยบวกครับแต่มองเนี้ยมองลบหน่อยๆแต่ยังไงก็ตามนะครับถ้าเขาสามารถทำ Street to Sky Trend เนี่ยได้ก็ยังไงก็เห็นภาพที่ดีมากขึ้นครับแล้วก็ค่า manage ตัวของลิขสิทธิ์ตัวของฟรีนะครับที่เกี่ยวกับการบริหารสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมมองว่ามันขยายตัวมากขึ้นเพราะช่วงนี้คนจะค่อนข้าง ดูมากขึ้นนะครับในฟุตบอลเพราะถ้าเกิดคนเครียดๆส่วนใหญ่เขาดูบอลครับ ซึ่งณปัจจุบันเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งผมก็ดูอยู่นะครับ
<chuckles>
แล้วถามนิดนึงได้ไหมครับพี่ม่อนพี่ม่อนมีทีมเชียร์ไหมครับหรือว่า
ค่ะ
<chuckles> ยังไงบ้างไหมครับเผื่อแบบ
ไม่ได้ดูเลยอะ
อ๋อโอเคผมหาเพื่อนร่วมดูบอลอยู่เพราะว่าผมเชียร์แมนยูไงแต่ว่าแมนยู
อ่า อ๋อถ้าแมนยู
<chuckles>
พี่ฮั่นต้องตามกับคุณกรภัทรที่อยู่กรุงศรีอ่ะแต่พีเอสดีเขาชอบเดี๋ยวเป็นหลังพี่นัดเจอกันนะไปเชียร์ที่ไหน
อ๋อ ครับ ครับผม คือตอนนี้น่าจะยังดูอยู่บ้านอยู่ครับไม่กล้าไปดูข้างนอกเพราะว่าแพ้บ่อยกับเสมอบ่อยไปหน่อยครับครับผม
อืม อ๋อ <chuckles>
อืม
อ่ะได้ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของทางด้านคุณฮั่นทำไมถึงเชียร์ แฟนบีมีตัวไหนอีกไหมคะ
มีอีกตัวหนึ่งคือเป็นในฝั่งของ วาครับนะครับตัวของวาเนี่ยมีความน่าสนใจอยู่ครับ
อืม
story ของเขาในช่วงนี้นะครับหนึ่งคือเขาเป็นขาขึ้นเพราะว่าเขา run trend มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าดู volume ในการสะสมของเขาอะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับในช่วงนี้นะครับผม ก็จะเห็น volume เนี่ย เยอะสุดๆในช่วงแถบนี้เลยครับ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเขาสามารถทะลุในส่วนนี้สะสมได้อยู่แล้วหนึ่งคือเป็นขาขึ้นสองคือสะสมและเตรียมทะลุ
ค่ะ
นะครับผม แล้วก็ประเด็นของพื้นฐานนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้จะมีเขาเนื้อหอมมากๆเนื่องจากว่าคนเนี่ย นักธุรกิจต่างประเทศนะครับก็มองว่า ในฝั่งของ วานะครับที่เป็นนิคมเนี่ยเขาจะเอามาสร้างในฝั่งของที่เป็นตัว Data Center นะครับซึ่ง Data Center เนี่ยเขาก็ต้องเช่าพื้นที่เช่าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งรับรู้รายได้เนี่ย
อืม
Data Center ทำแล้วต้องทำแบบระยะยาวครับก็เลยคิดว่าการรับรู้รายได้นะครับของการสร้าง Data Center เนี่ยก็น่าสนใจ นะครับซึ่งข่าวนี้จริงๆแล้วถ้าเราเจอกันเร็วกว่านี้ก็ต้องแนะนำในฝั่งของ บีกิมด้วยเพราะว่าบีกิมอ่ะได้รับประเด็นบวกตรงนี้ด้วยครับพี่มอนถ้าเกิดลูกค้าอยากจะสะสมในฝั่งของตัว WHA เนี่ยนะครับก็ถ้าไม่หลุด 3.40 บาทยังไงก็แนะนำสะสมครับพี่มอน
อืมค่ะค่ะอ่ะ สะสมเนาะแต่มีกินไปแล้วใช่ไหมฮะคุณฮั่น
อ๋อบีกิมมันไปแล้วครับ ในฝั่งของตัวบีกิมมันไปแบบโอ้โหแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ
อืม
เพราะว่าบีกิมอ่ะผมเห็นเมื่อวันที่ผมดูอ่ะคือวันที่ผมแนะนำเข้าคือประมาณ11บาทแล้วมันขึ้นไป13 บาทเป้าพอดีก็เลยปิดทำกำไร
อืมอืม อืม โอเคอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าบีกิมอยากจะเก็บสะสมจริงๆนะครับการย่อลงมาเนี่ย11.60 บาทยังน่าสนใจครับแล้วก็ stop เนี่ย10.90 บาท ถามว่า
ค่ะ
เรื่องที่บอกคือ1อ่ะบ้านเรามี Data Center การใช้ไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับอย่างที่2คือแนวโน้มของราคาพลังงานครับ
ค่ะ
เนื่องด้วยณตอนนี้แนวโน้มของราคาพลังงานมันเกิดเรื่องของ กลุ่ม OPEC และ OPEC Plus นะครับผลิตน้ำมันเนี่ยเข้ามาเยอะกว่าปกติ
อืม
ทำให้แนวโน้มราคาน้ำมันลงราคาพลังงานลงมันจึงเป็นต้นทุนที่ถูกลงสำหรับในฝั่งของบีกิมครับครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ มีคำถามจากนักลงทุนนะคะถามหุ้นท็อปค่ะ
ครับ ครับตัวของไทยออยล์นะครับผม โอ้แต่ไทยออยล์ มีความ น่ากังวลอยู่นะครับคือส่วนใหญ่ผมจะใช้ High High Lower Low นะครับณตอนนี้สิ่งที่เจอคือ ภาพของไทยออยล์นะครับในระยะสั้นๆเนาะนะครับมันหลุด low ลงมาแล้ว
โล
low ใหม่
อืมโลมา
แล้วพอพยายามจะยืนได้นะแต่สุดท้ายก็
ไม่เบรก
ไม่เบรกครับ พอไม่เบรกเสร็จก็อย่าพึ่งดีกว่าครับผม
อืม โอเคอ่ะ ติดน่าจะติดนะคำถามนักทุนนะฮะ
ครับ
ไทยออยล์นะฮะเดี๋ยวพี่ขอดูนิดหนึ่งนะ อ่า ฮาน่า ฮาน่า
อ่ะ
คอมเซเว่นมากันแล้วนะฮะกลุ่มพวก iPhone
ฮาน่า อ่ะ อ๋อ คือเมื่อคืนเนาะเดี๋ยวเขาจะมีการ ขายจริงๆในฝั่งของ iPhone เนี่ยก็ประมาณช่วงของวันที่9เดือน9นะครับก็ตอนนั้นก็แต่รับประโยชน์ไปไกลแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาประกาศก่อนหน้านี้มาแล้ว
ค่ะค่ะ อืม อืม
ว่าจะออกในวันที่9เดือน9ก็มีคนเก็งกันอยู่ นะครับ
อืมไปโลดเลยเนาะ
ถ้าเกิดไปขนาดนี้คือมันยกโลไปเรื่อยๆครับจริงๆควรซื้อตั้งแต่การทะลุแถวโซนของ
อืม ใช่
ภาพใหญ่นะครับไฮเดิมก็คือประมาณ21บาทอ่ะน่าซื้อมากๆแต่ตอนนี้ไปไกลแนะนำสำหรับคนที่ถืออยู่แล้วกันครับว่าสต็อปก็ให้ไว้ที่ประมาณ25บาท50ตังค์ครับพี่ม่อน
อื ม run trend ต่อไปเนาะสำหรับคนมีฮาน่า
ครับ
ต่อไปคอมเซเว่นไงฮะคอมเซเว่นอ๋อนี่คอมเซเว่นหรือฮาน่า
อ๋ออันนี้คอมเซเว่นนะครับ
โทษทีค่ะ
คอมเซเว่นครับคอมเซเว่นขอโทษทีครับอ่ะฮาน่าอีกตัวหนึ่งฮาน่า
ฮาน่า ฮาน่า ก็เหมือนกันนะ25 บาท
ได้ประเด็นบวกมาจากการที่ในยอดขายชิปของที่เกาหลีใต้ครับมันขยายตัวก็เลยมีการเก็งกันว่าเฮ้ยชิปในฝั่งของฮาน่าหรือแม้แต่เดลต้าเองเนี่ยก็น่าจะไปต่อ
อืม
แต่มันขึ้นไปแล้วนะครับการจะซื้อต้องเห็นการทะลุตั้งแต่ประมาณ23ครับ
อืม
นะครับผมนะตอนนี้ใครที่ถือรองอยู่นะครับ24บาท50ตังค์คือจุดที่ควรไปต่อครับครับผม
ค่ะอ่ะ ส่วนฮะOR Home Pro เสด็จหรือยังฮะ
คือในส่วนของ OR นะครับ
ค่ะกับ Home Pro
คือผมอ่ะ OR คือทิศทางมันยังไม่เสด็จนะครับเพราะว่ามันชัดมากๆเลยว่ามันกำลังปรับตัวลงต่อ
อืมอืม
นะครับผม แล้วก็
ตัวลงต่อ
โฮมโปรนะครับในฝั่งของ Home Pro อ๋อผมพิมพ์ผิด Home HM
HMPRO
โอเค โฮมโปรนะครับโฮมโปรดูดีขึ้นนะครับถ้าอย่างนี้ยก
โอ้ ยกโลไหม เออ
low ครับยก high นะครับผมก็ทะลุ7บาทถ้าในทางเทคนิคนะครับก็ดูดีนะครับถ้าจะสะสมก็ได้ครับแต่ว่าเล่นสั้นๆนะ stop นะครับ6.95 บาทครับพี่ม่อน
อืม หุ้นตัวใหญ่ที่
อืม
โดนออกจาก MSCI นะฮะ
อืมอืม
โอเคตอนนี้ตลาดก็ยืนกันดูอยู่นะฮะ
อืม
ได้เลยอ่ะคำถามนักทุนโฮมโปรพี่ตอบไปแล้วเนาะ
ครับ
ทุน6.80 บาทก็
อืม
run trend ไปเนาะ
ครับ อืม
คนมีโฮมโปรนะฮะ BTG ค่ะ
BTG โอ้โฮ
อาโกร
โอ้โฮ
ดูอีกเนาะ
คือ มีความน่ากลัวอยู่ครับคือถามว่าทำไมถึงน่ากลัวเพราะว่าในสัปดาห์เนี้ย
อืม
ตัวของอเมริกากับไทยอะจะมาคุยกันว่าเรื่องสินค้านำเข้าที่จะเข้ามาครับ
อืม
มีอะไรบ้างก็น่าจะเป็นเรื่องของเนื้อสัตว์เสียส่วนใหญ่ครับซึ่งธุรกิจของเบทาโกรเองถึงแม้ว่าเขาจะมีส่วนต่างประเทศก็จริงนะครับแต่ในประเทศเขาก็มีอยู่ ทำให้
อืม
ภาพของเขาอะเหมือนกับโดนแข่งขันเพิ่มอะครับพี่ม่อน การแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้นมันก็มีโอกาสทำให้กำไรของทุกเจ้าที่อยู่ในตลาดเดิมอะ
อืม
น้อยลงนะครับเพราะการแข่งขันที่สูงครับผม ก็ยังไม่น่าสนใจนะครับ
อืม
อืม
SC AAI ค่ะแนวต้านค่ะ
ครับตัว AAI
แนวต้านค่ะ
โอ้โฮ สวยมากเลยครับ
โอ้โห ITC ด้วยเนาะพวกอาหารสัตว์เลี้ยง
ครับผม ใช่นะครับก็ถ้าเกิดไปแบบนี้ก็ประมาณ5.20 บาทก็น่าจะเห็นนะครับผมที่เป็นต้านนะครับให้ต้านตรงนั้นเลย ครับ
อืมอ่ะ
อืม
ITC
ITC คือแต่ผมมองว่าอาหารสัตว์ยังไม่ได้คุยกันชัดเจนครับว่าอาหารสัตว์จะโดนอะไรบ้างเพราะว่าที่จะนำเข้ามาส่วนใหญ่อเมริกาเด่นเรื่องข้าวโพด
อืม
ที่เด่นนะครับ
อันนี้ส่งออกนะอาหารสัตว์เลี้ยงส่งออก
ก็ อ๋ออ๋อขออภัยขออภัยครับ
<chuckles>
ตัวนี้นะครับภาพตรงเนี้ยมันเป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับตั้งแต่ทะลุในโซน14.70
อืมอืมอืม
บาทนะครับถ้าอยากจะถือฝั่งรองก็ได้ครับแต่ stop ขอ14บาทครับพี่ม่อน อืม
<chuckles> ตัวนี้ VVIP ที่เจอกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ
อืม ครับ
AAI กับ ITC นั่นเองนะฮะในเรื่องราวของ VVIP น่าจะได้ตังค์กันบ้างนะ
อือ
SCGP ค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ
GP โอเคอ๋อ
SCGP ถูกแล้วค่ะ
โอเค SCG Packaging นะครับที่เข้ามา
ใช่ใช่
คือ เขาทำพัสดุนะครับก็ ตอนเนี้ยผมอะเห็น pattern ของเขาอะ มันเป็นรูปแบบของ Head and Shoulder Bottom ครับ คือตรงเนี้ยไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา ถ้าเป็นผมอะ ผมชอบความเสี่ยงหน่อยๆผมก็จะเข้าเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่า
ย้อนลงมา
ใช่ครับเพราะว่ามัน
เขาเรียก throwback บ้างนะตรงนี้
ใช่ครับที่จะกลับขึ้นมา เพราะว่าผมมองเป็น Head and Shoulder Bottom เนาะที่มีโอกาสกลับถ้าผมจะสะสมราคานี้แหละครับแต่ stop อาจจะต้องเผื่อหน่อยเป็น 16.50 บาทเพราะถ้าเกิดว่าไม่หลุดโซนเนี้ยยังไงก็ยังเป็นขาขึ้นครับผม
อ่ะ ได้เลยอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ
อา
SCGP นะฮะนักทุน
ครับ
โอเค อ่ะมันมีอะไรอีกไหม หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้ว โฮมโปรตอบไปแล้วนะนักทุนโฮมโปรตอบไปแล้ว run trend แล้วก็ stop loss เอานะฮะโฮมโปรKCE ยังถือต่อไหมทุนที่27 บาทค่ะ
อืม
พี่ ฮัน
ไม่น่าถือต่อครับเพราะมันไปต่อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยังไม่หลุด 25 บาท 25 ตังค์ก็ยังเป็นฝั่งขาขึ้นครับผม
ค่ะ
อืม
บางจาก power ดีไหม
อืม
บางจาก power
บางจากเหรอครับ อ่า
XD วันที่5เดือนไหน
แป๊บหนึ่งนะครับ
วันที่ 12
คือผมมองว่า กลุ่มในฝั่งของที่เป็นกลุ่มปั๊มอะครับ ยังมีความน่ากังวลอยู่นิดหนึ่งพี่ม่อน
อันนี้ KCE ค่ะพี่ฮั่น
อ๋อ โอเค KCE บางจาก BCP
Power G ค่ะ
อ๋อ
โรงไฟฟ้าค่ะ
BCPG โอเค โอ้โฮแต่ราคามันขึ้นไกลมากเลยนะครับถ้าในเทคนิคเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าการยืนได้เหนือ8บาท12ตังค์น่าสนใจมากๆครับถ้าไม่หลุดโซนนี้ก็ยังไปต่อครับผม อืม
ตัวนี้ทะลุทะลวงเนาะ
อืมครับ
โอเคอ่ะใครมีนะฮะ
อืม
โอเคตอบไปหมดแล้วนะฮะนักทุนหลายท่าน KTB ตอบไปหรือยังพี่ไม่ได้
อืม ยังครับ
ซ้ำนะเชิญ
อืม
ลองดูฮะ ให้ต่อนะ
KTB คือผมอะชอบ KTB นะครับ เพราะว่า KTB อะเขาจะมีรายได้จากค่าธรรมเนียมอะที่เยอะกว่าที่อื่น เพราะว่าเขามีทั้งแอปกระเป๋าตังค์ ที่ขายทั้ง สลากกินแบ่งรัฐบาล <chuckles> มีแบบเยอะมากมายอะคือนอกจากที่ว่าเขาจะได้กำไรจากในฝั่งของดอกเบี้ยกับไม่ใช่ดอกเบี้ยไอ้ไม่ใช่ดอกเบี้ยแนวโน้มเขาอะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วเขาก็ยังเอา ทำให้แอปกระเป๋าตังค์เป็น Hub ได้ดีมากๆครับก็เลยมองว่าน่าสนใจและตอนเนี้ยเขาทะลุ High เดิมนะครับถ้าจะสะสมก็น่าสนใจเลยครับสะสมได้ stop ให้ที่24บาทครับพี่ม่อน อืม
โอเค
อืม
KTC ยังรับได้ไหมฮะคุณปีชา
KTC มีความน่ากังวลครับ คือณตอนเนี้ย ถึงแม้ว่ารอบก่อนจะมีข่าวเกี่ยวกับข่าวลบที่ไม่เกี่ยวกับ KTC นะแต่ณปัจจุบันเนี่ยมีข่าวลบเกี่ยวกับ KTC ก็คือว่ายอดการใช้บัตรเครดิตอะครับมันต่ำสุดในรอบ10ปี ไม่แปลกครับที่มันต่ำแบบนั้นเพราะเนื่องจากว่าตัวของ ต้องเรียกว่าไงดี อำนาจการจับจ่ายใช้สอยใช่ครับเราลดลงแล้วการจะ
เศรษฐกิจ
งดใช้บัตรเครดิตหรือว่าอะไรล่วงหน้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะเขาจะได้กำไรในจากค่ารูดเนาะนะครับที่ได้มาแล้วก็ตอนเนี้ย เขาไม่ค่อยสู้เรื่องของ option แล้วครับในการที่ เขาเรียกว่ายังไงดี ตอนนี้ถ้าไป KTC อะครับ
กิจกรรมสิทธิประโยชน์
ใช่ครับสิทธิประโยชน์อาจจะน้อยกว่าที่อื่นเพราะผมที่ผมไปดูวันนี้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยปรากฏว่าที่อื่นให้10เดือนแต่
อืม
KTC อะให้แค่ประมาณ6เดือน
คืออะไรฮะ
นะครับหมายถึงว่าการผ่อนจ่ายใช่ครับ
ผ่อนจ่าย อ๋อเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ที่ไปดูมาก็คือแบบทำไมอยู่ดีๆเขาลดแปลกๆนะครับก็เลยอาจจะมองว่าเขาอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของการปล่อยตรงนี้ก็ได้นะครับไม่คุ้มกับ3%ที่เขาได้
อืมอืม
โอเค
ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะ ต่อไปมีอะไรอีกไหมหมดแล้วล่ะพี่ฮั่นขอบคุณมากเลยนะคะพี่ฮั่นคุณธนเกียรติปัทมพงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย
ครับ อืม อืม
และฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัทคลาสสิกออซิริฟิวเจอร์นั่นเองนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ครับขอบคุณครับพี่ม่อน